Mari-P Channel เหลี่ยมจันทร์ตอนที่สี่ ปล้ำ ด้านฟ้าใส วันนี้คนในบ้านพูดถึงเรื่องงานประจำปีที่ไร่ของเราจะเอาผลผลิตมากมายไปขาย คนในไร่ต่างตื่นเต้นกับงานนี้มาก รวมถึงฉันเองด้วย ฉันอยากไปแบบสุดๆเลย มันจะมีปลาลูกโป่งเหมือนในกรุงเทพหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะเป็นบ้านผีสิง <laughs> อยากไปทั้งหมดนั่นแหละ หนูไปขายด้วยได้ไหมคะ ได้สิคะคุณฟ้าใส ชิ อยากไปเที่ยวละสิ เสียงทุ้มต่ำที่ดังมาจากบนหัวทำให้ฉันต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง ไม่ได้เหรอคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่ไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม โอ้อะไรกันที่ผ่านมาก็กินคนเดียวได้ไงวันนี้ฉันต้องไปกินเป็นเพื่อนล่ะ ฉันเลยต้องยกจานข้าวที่นั่งกินกับพวกพี่ๆในครัว ไปกินบนโต๊ะอาหารกับคุณจันฉายเขาด้วย อะไรกันคะ ปกติก็กินคนเดียว กินไปน่าอย่าพูดมาก ค่ะ ฉันเลยต้องก้มหน้าก้มตากินหลบสายตาดุๆนั่น เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดประสาทด่าฉันขึ้นมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ อยากกินปลา เออ แล้วบอกฉันทำไมอ่ะ ก็กินสิ ฉันมองคนตรงหน้าที่ส่งสายตาให้ฉันตักปลาในจานที่อยู่ใกล้เขาแค่นิดเดียว ตักเองง่ายกว่าต้องเยอะนะ ฉันเลยต้องลุกขึ้นยืนแล้วตักให้คนเป็นเจ้านาย ฉันเป็นลูกน้องนะ ไม่ใช่ทาส ฉันทำแค่งาน ผู้จัดการเท่านั้น ทำไมถึงต้องมาดูแลใกล้ชิดแบบนี้ แค่ตักข้าวตักเองก็ได้มั้ง แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้ คุณจันฉายใจดีขึ้นหรือเปล่าคะ ก็เธอไม่ดื้อ ไม่ขัดใจ ฉันไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มารจะให้ดูอะไรบ่อยๆเล่า จะให้ดียิ้มเยอะๆด้วยสิคะ อยากเห็นคุณยิ้มจังเลย ยอมนอนกับฉันสิ แล้วฉันจะยิ้มให้ดูทีนึง เพี้ย ฉันตีที่แขนของคนที่นั่งหัวโต๊ะอย่างแรง พูดแบบนี้อีกจะไม่คุยด้วยแล้วนะคะ คุณอย่าดูถูกฉันนักได้ไหม ฉันจะกลับกินข้าวในครัวดีกว่า นั่งลง เป็นของฉันไม่ดีตรงไหน นางบำเรอแบบที่คุณซีดซาดกันทุกคืนน่ะเหรอ พอเบื่อก็เขี่ยทิ้ง ให้คุณเอาเงินตบไปตบมาฉันไม่เอาด้วยหรอก คำถามของฉันทำเอาคนตรงหน้าไม่สบอารมณ์ แต่ก็ไม่ได้โกรธเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แถมยังรับฟังแล้วก็นั่งกินข้าวปกติ ใจดีขึ้นจริงๆด้วย ยังจำวันที่เขาเหวี่ยงฉันลงไปกับพื้นได้อยู่เลย รู้อะไรมะ ปล้ำเธอน่ะมันง่ายแค่นิดเดียวเองนะ อย่านะคะ ฉันยกขึ้นมากอดตัวเองเอาไว้ ลองดูไหมล่ะ ปกติฉันจะไม่กินคนในบ้านนะ ตราบใดที่ยังไม่เบื่อจะเลี้ยงดีๆ จะให้เงินเดือนมากกว่าที่แม่ของฉันให้ เพี้ย ฉันตีแขนของเขาอีกที ทำไมถึงชอบดูถูกคนนักอะอุตส่าห์คิดว่าคุณไม่ใช่คนเลวร้ายแล้วแท้ๆ นี่มันสองครั้งแล้วนะ ก็คุณดูถูกฉันน่ะ แล้วครั้งนี้ฉันบอกแล้วว่าจะไม่คุยกับคุณแล้ว งดคุยสองวัน ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยนะ เหงาตายไปเลย ฉันถือจานข้าวกลับไปนั่งกินข้าวในครัว พอกลับมาพวกพี่ๆก็มองหน้ากันไปมา บางคนก็อิ่มทันทีเลย อย่ามองฉันแบบนี้ได้ไหมคะ ก็ไม่อยากกินข้าวกับนายพวกพี่แล้วนี่คะ คนอะไรนิสัยไม่ดีเลย เออเอออย่าพูดแบบนั้นนะคะ พวกพี่ๆเขารีบห้ามฉันไม่ให้ฉันพูดไปมากกว่านี้ ทุกคนดูกลัวมาก ฉันเลยพยักหน้าเข้าใจ แต่ไม่นานเจ้านายของฉันก็ตะโกนเรียกเสียงดัง เฮ้ย จะเรียกอะไรกันนักกันหนา ฉันเดินออกไปหาคนที่เรียก ก่อนจะโดนคนตัวใหญ่อุ้มพาดบ่าออกจากบ้าน โอ๊ย ฉันไม่ไปกับคุณด้วยหรอกนะ ฉันพยายามจะดิ้นตะโกนขอให้พี่ต่อช่วย พี่ต่อก็ไม่ยอมช่วย ให้พี่โตช่วย พี่โตก็ไม่ช่วย ให้พี่จอร์ดช่วย พี่จอร์ดก็ไม่ช่วย จนมาถึงเรือนต้องห้าม นี่คุณจันฉาย คุณเอาฉันมาที่นี่ทำไม ไหนบอกจะไม่คุยกับฉันสองวันไง คุณจันฉายปล่อยนะ เฮ้ย คุณจันฉายคุณปล่อยฉันสิ คุณมอนปล่อยนะ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ปล่อยแล้วก็แบกฉันขึ้นไปข้างบนห้องอีก ไม่ ไม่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  แบบนี้ไม่ปลอดภัย ต้องหาอะไรป้องกันตัว แต่ฉันถูกอุ้มแบบนี้จะเอาอะไรมาป้องกันตัวได้ล่ะ ฉันถูกพาเข้ามาในห้องที่มีกระจกบานใหญ่ จนมองลงไปเห็นข้างนอก ที่มีแต่ต้นไม้ที่ทั้งมืดและน่ากลัว ไม่นะ จะปล้ำฉันจริงเหรอ ฉันกินไม่อร่อยหรอก บทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปฏิเสธฉันไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ก็วิ่งเข้าหาฉันกันทั้งนั้น แต่คุณมีแฟนแล้วอ่ะ ไม่อยากเข้าไปยุ่งอ่ะ เก็บไว้ให้คนอื่นทำเถอะนะคะเรื่องแบบเนี้ย ฉันถอยหนีจนติดกระจกบานใหญ่นั่น แต่ห้องนี้สวยจัง ว่าแต่มันใช่เรื่องมาชมห้องของเขาไหมอ่ะ ฉันมองหาทุกอย่างที่พอจะเป็นอาวุธได้ คนตัวใหญ่เข้ามาค่อมร่างของฉัน ที่ติดกับกระจกเอาไว้ เพื่อไม่ให้ฉันหนี สองเดือนที่ผ่านมาฉันไม่เคยแตะต้องเธอเลย มันนานเกินไปละสำหรับคนที่แม่ส่งมา ใกล้เกินไปแล้ว ลมหายใจของเขาอยู่ใกล้เกินไป ฉันกลัวจนต้องหลบตา มองตาฉันสิ แต่ฉันหลับตาปีเอาไว้ แม้จะไม่อยากขัดใจ เพราะกลัวเรื่องมันจะร้ายแรงไปกว่านี้ กลัวเขาจะโกรธมากไปกว่านี้ จะมองดีๆ หรือจะให้ฉันบังคับ ฉันลืมตาพรึบขึ้นมามองคนตรงหน้าทันทีเลย เออใกล้จัง เหมือนถูกดวงตาตรงหน้าสะกดเอาไว้ ไม่ให้ขยับ เหมือนดวงตาของนักล่าเลย หัวใจของฉันกำลังเต้นผิดจังหวะหรือเปล่า ฉันกำลังไม่เป็นตัวเองเลย ขอโทษค่ะ แต่มองต่อไม่ไหวแล้ว ปกติฉันไม่จูบ แต่ทำไมกันนะ ฉันอยาก ประโยคไม่ทันจะจบริมฝีปากของเขาก็ประทับลงมา แล้วฉัน ควรจะทำยังไง มันไม่ใช่การถูกบังคับ หัวใจมันกำลังเต้นแรงด้วย ฉันรับรู้ความรู้สึกที่มากมายนี้ไม่ได้ เออตอนนี้ฉันหายใจไม่ออก หยุดก่อนได้ไหมคะ ทำไมรังเกียจฉันเหรอ ก็ก็เปล่าอะค่ะ แต่ฉันแค่หายใจไม่ออก จัดการหัวใจที่เต้นไม่ได้ แล้วมือก็สั่นไปหมด อย่าลุกเร็วได้ไหมคะ คุณอาจจะเก่งอะแต่ฉันไม่ได้เก่งเหมือนคุณ ฉันยังพูดไม่ทันจบประโยค เฮ้ยริมฝีปากก็ประกบลงมาอีกครั้ง มองตาฉันฟ้าใส จะให้มองในตอนที่เราจูบกันอยู่แบบนี้เหรอ ฝ่ามือใหญ่ประคองใบหน้าของฉันไม่ให้หนีจากเขาได้อีก แขนข้างที่กั้นไม่ให้ฉันหนีตอนนี้ เปลี่ยนเป็นรูปเอวของฉันเอาไว้ ไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันจะหมดแรงแล้ว วันนี้พอแค่นี้ได้ไหมคะ เฮ้ยเธอกำลังทำอะไรกับฉันนี่หยิบเปียก เสียงทุ้มที่พูดอยู่ข้างหู ฉันไปทำอะไรอ่ะ มีแต่คุณนั่นแหละที่ร้ายกาจ เอะอะก็ขู่ปล้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วจะมองหน้ากันยังไงดีล่ะทีเนี้ย อันนี้เธอนับเป็นจูบแรกแล้วใช่ไหม จูบแรกที่ไหนกันล่ะคะ คุณจูบฉันไปตั้งสามครั้ง ฉันหลบตาคนตัวใหญ่ที่ตอนนี้จะทำอะไรกับฉันก็ได้ ไม่อยากพูดขัดใจ ถ้าเกิดเขาหน้ามืดปล้ำฉันขึ้นมาแล้วจะยุ่ง เขายิ่งเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ด้วยอะ แล้วจู่ๆร่างของฉันก็ถูกเหวี่ยงลงบนเตียง จนตัวฉันเองเด้งขึ้นมาน้อยๆ ไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้แล้วไม่ได้ ร่างของฉันถูกตะครุบอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ ไม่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  แต่แค่มือข้างเดียวที่เขาใช้กดฉันลงกับที่นอน มันก็ไม่อาจทำให้ฉันดิ้นหนีไปไหนได้แล้ว คุณจันฉายอย่าทำแบบนี้ ความกลัวมันเริ่มกลืนกินฉัน ฉันพยายามจะดิ้นสู้กับแรงที่มากมายของเขา ริมฝีปากที่ซุกไซไปตามซอกคอ มันยิ่งทำให้ฉันกลัว ฉันไม่อาจจะให้มันเป็นแบบนี้ได้ ฉันจะหนีเขาไปได้ยังไง เสื้อที่ใส่ถูกกระชากจนขาดวิ่น คุณจันฉาย ปล่อยฉันไป ฉันไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากเกลียดคุณนะ เขาหยุดมองฉันที่กำลังร้องไห้ น้ำตาที่นองหน้า มันทำให้เขาหยุด เฮ้ย ทำไม่ลง เสียงทุ้มๆพูดออกมา ก่อนจะล้มทับฉันจนรู้สึกหนัก ฉันกอดคนตรงหน้าแล้วปล่อยโฮออกมา ขอบคุณนะคะ ที่ยอมหยุดให้ ฉันยังคงกอดเขาเอาไว้แน่น เฮ้ย เธอโตมายังไงกัน มาขอบคุณคนที่จะปล้ำเธอได้เนี่ย คนตรงหน้าฉันสอกขึ้นนิดๆเพื่อคุยกับคนที่นอนอยู่ใต้ร่างกำยำอย่างฉัน บ้านเด็กกำพร้าค่ะ พวกเรายี่สิบกว่าคน โตมาโดยมีแม่คนเดียว ฉันเป็นพี่โตที่สุด เลยต้องดูแลน้องๆ เด็กผู้ชายจะซนมากเลยค่ะ ฉันเลยต้องคอยดูแล ทำแผลกันทุกวันเลย แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิง ก็จะออดอ้อนกันทั้งวัน
อย่างนั้นเหรอ แล้วไปเจอกับแม่ตัวแสบของฉันได้ยังไง
ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณซีเธอไปบริจาคเงินให้โรงพยาบาล แล้วเจอฉันที่นั่น เธอแวะเวียนมาหาฉันอยู่หลายครั้ง เธอเสนอเงินค่ารักษาแม่ให้หาย แล้วก็เสนองานที่นี่ให้ เพื่อฉันจะได้ทำงานส่งให้น้องๆเรียน คนตัวใหญ่ลุกขึ้นไปเปิดตู้เสื้อผ้า แล้วโยนเสื้อให้ฉัน เป็นเสื้อยืดสีดำตัวใหญ่ ที่เสื้อมีกลิ่นเหมือนกับกลิ่นตัวของเขาเลย
ใส่ไว้ ก่อนที่ฉันจะหน้ามืดปล้ำเธออีก
ฉันรีบหยิบเสื้อขึ้นมาใส่ทันทีตามคำสั่ง แล้วยิ้มให้เขา เขามองฉันด้วยสีหน้าประหลาดใจ
เออ จะโกรธฉันก็ได้นะ
ฉันส่ายหัวเบาๆแล้วยิ้มออกมา ก็เขาไม่ได้ทำอะไรฉันนี่ คุณจันฉายยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แค่เสื้อขาด งั้นฉันขอเสื้อตัวนี้ไว้แทน ได้ไหมคะ แล้วจู่ๆคนที่ยิ้มยากก็ยิ้มออกมา แค่เขายิ้มหัวใจของฉัน มันก็เต้นตึกตัก เขายิ้มสวยจัง แต่ทำไมถึงไม่ยอมยิ้มออกมาล่ะ หรือไม่ชอบยิ้ม เอ่อแล้วทำไมจู่ๆถึงยิ้มล่ะ
ฉันจะไปส่งที่บ้านนะ ส่วนเสื้อตัวที่ใส่ ฉันให้เลย แต่ถ้าอยากได้ตัวใหม่ก็จะพาไปซื้อ
เสียงดูดุกับสายตาที่สวนทางกัน มันทำให้ฉันต้องยิ้มออกมาบ้าง ค่ะ
วันหลังมีอะไรบอกฉันไม่ต้องไปบอกไอ้ต่อมันแล้ว ฉันอนุญาตให้เธอบอกฉันได้โดยตรง
ค่ะ เดี๋ยวก็บอกว่าฉันวุ่นวาย เดี๋ยวก็บอกว่าฉันน่ารำคาญ เฮ้ย ขัดใจไม่ได้อีก ฉันตามใจคุณไม่ทันแล้วนะ ไม่รู้ว่าคุณจะมาแบบไหน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย ตามอารมณ์ไม่ถูกเลย คุณจันฉายเดินมาส่งฉันที่บ้านหลังใหญ่ แม้จะดึกแต่ไฟทางเดิน ที่นี่ไม่เคยเปิดเลยแฮะ ฉันเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คนที่เดินมาด้วยฟังตลอดทาง แล้วเขาก็ช่างเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่แปลกใจทำไมสาวๆถึงชอบเขานัก ตอนไม่ดุก็น่ารักดีอยู่หรอก แต่ตอนดุเอ้ย อันนี้ไม่ไหวเลย เออ คุณจันฉายคะ
ว่า
เอ่อ กลับดีๆนะคะ
เข้าห้องไปเลยปะอย่าออกมาอีกมันดึกแล้ว
ฉันพยักหน้ารับ แล้วก็เดินไปเข้าห้องของตัวเอง เฮ้ย เกือบไปแล้วสินะ แต่เขาแรงเยอะจังเลยอะ แค่มือข้างเดียว ก็ดิ้นไปไหนไม่ได้เลยฮะ อย่ามีเรื่องกับเขาเลยดีกว่า เช้าวันถัดมา ผลผลิตมากมายถูกเก็บเพื่อไปรอขายในงานประจำปี พอหลังจากเลิกงานที่รีสอร์ท ฉันก็มาช่วยคนอื่นๆเก็บผลผลิตด้วย อยากให้ถึงวันงานเร็วๆจัง แล้ววันนี้คุณจันฉายก็ลงมาช่วยเก็บผลผลิตกับคนงานด้วยเหมือนกัน จันฉายขา เสียงแหลมปี๊ดตะโกนเรียกมาแต่ไกล คนของคุณมาแล้วอะค่ะ คุณไปเถอะค่ะ ตรงนี้ฉันช่วยพวกพี่ๆเขาเก็บเอง
เฮ้ย ไอ้โต ไปจัดการให้กูที อย่าให้เข้ามายุ่งตรงนี้ได้ ไม่เห็นหรือไงคนอื่นเขามีงานต้องทำกันนะ
คุณไปเถอะค่ะ แล้วไม่นานเบอร์สามกับเบอร์สี่ก็ตามมา หญิงสาวที่เป็นคู่นอนของเขาต่างเข้ามาพร้อมกัน เพียงเพราะเหตุผลเดียว คือชวนเขาไปงานประจำปี คุณจันฉายพี่โตออกไปรับหน้าแทน
เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ ฉันว่าฉันไหวนะ สนุกดีออก แล้วคุณละเหนื่อยไหม ไม่ต้องทำก็ได้นะ คุณเป็นเจ้านายอ่ะ ฉันทำเอง ประโยคของฉันดูเหมือนจะไม่ได้รับการตอบรับ แต่คนตรงหน้าดันช่วยเกี่ยวผมฉันมาทัดหู เพราะมันกำลังจะบังหน้าอยู่ แต่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะ คนอื่นเขามองฉันแปลกๆกันหมดแล้ว คุณจันฉายคะ คนอื่นเขามองฉันแปลกๆอ่ะ ฉันไปช่วยคนอื่นดีกว่า ฉันพยายามจะรักษาระยะห่างจากเจ้านายบ้าง แต่กลับถูกเขาดึงแขนเอาไว้
เฮ้ย ทำไมถึงชอบหนีฉันนัก แล้วรอยนี่
เขามองรอยช้ำที่แขนของฉัน ก็เมื่อคืนคุณรุนแรงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันช้ำแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ
ต้องเป่าไหม
เอ่อ เอ่อ ได้เหรอคะ คุณจะยอมเป่าให้ฉันเหรอ ฉันหันไปย่นจมูกใส่คนที่บอกจะเป่าให้ ดูก็รู้ว่าเขาแค่ล้อเลียนที่ฉันเป่าแพ้เขาครั้งที่แล้ว แต่ฉันก็ต้องรู้สึกใจหายแวบ เพราะตัวเองดันถูกผลักจนล้มลงไปกองกับพื้น โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งหนีพี่โตมาได้ จันฉายขาไปเพี้ย คุณจันฉายตบเข้าที่ใบหน้าของหญิงสาวที่ผลักฉันอย่างแรง ผู้ชายที่อ่อนโยนเมื่อกี้ ไม่มีอยู่อีกแล้ว เอ่ออะไรกัน
กลับไป ต่อจากนี้อย่ามาเหยียบที่นี่ จำเอาไว้ว่าอย่าแตะคนของฉันอีก ไม่งั้น เธอจะได้ไปนอนคุยกับหนอนที่ใต้ดิน
สายตาเขาเปลี่ยนไปแล้ว คุณปกป้องยายนี่ใช่ไหม หญิงสาวคนนั้นตรงเข้ามาหาเรื่องฉันทันที แต่โดนคนที่ตัวใหญ่กว่าเอาตัวมาบังให้
อย่าคิดจะลองดีกับฉันเพราะฉันเตือนแล้ว
แววตาโกรธเกรี้ยวที่แสนน่ากลัวทำเอาฉันรู้สึกหวั่นใจ ไม่มีใครคิดจะห้ามเลยเหรอ ฉันมองเอแคร์ที่ตอนนี้กลัวจนไม่กล้าก้าวขาเดินอีกแล้ว ถ้ามากไปกว่านี้เขาอาจจะทำอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ ฉันเลยลากคนที่กำลังโกรธได้ที่ออกจากตรงนั้น ไม่สนว่าเขาจะกำลังโกรธขนาดไหน ไม่สนด้วยว่าคนที่โดนตบจะเป็นฉันหรือเปล่า
เธอกำลังทำอะไร เธอกำลังทำให้ฉันเสียการปกครองนะ
อย่าทำอะไรที่มากไปกว่านี้เลยค่ะ คนทั้งไร่กลัวคุณหมดแล้ว คุณตบเธอไปแล้วแค่นี้ก็กลัวจะแย่แล้ว แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ปกป้องฉัน แต่คุณเห็นไหม ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เอแคร์สิปากแตกเลยนะ
งั้นก็ต้องทำโทษเธอแทน
คุณจันฉายประกบปากลงมาบนปากฉันอีกแล้ว ต่อหน้าทุกคนในไร่เลย ฉันเลยต้องผลักเขาออก คนบ้าทำอะไรแบบนี้คนต้องเยอะ เขาจะมองฉันเป็นคนยังไง ฉันพยายามที่จะหนี แต่ก็ถูกดึงเอาไว้ไม่ให้หนีอีก อายก็อาย อะไรของคุณเนี่ย ปล่อยนะคะ คนมองหมดแล้ว
อย่ามาดื้อกับฉันอีกจำไว้ ไปทำงานเลยปะ
ฉันดึงแขนออกจากมือของเขา ก่อนจะกลับไปทำงาน อะไรอะ ตามไม่ทันเลย พี่แนนลูกของป้าแจง รีบเดินปรี่เข้ามาหาฉันทันทีที่ฉันเดินมา นี่ ถ้าเธอห้ามไม่ทันนะเอเอแค่เอแคอะไรนั่นน่ะ ลงไปคุยกับหนอนแล้ว ถึงยายนี่จะตาย ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่นายเก็บหรอกนะ จะเป็นผู้หญิงของนาย ต้องห้ามหึง ห้ามหวง ตบเนี่ยแค่เบาๆนะยะ โอ้ยน่ากลัวจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่นายปกป้องใครแบบนี้ ทุกคนที่นี่เขาหวังให้นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันทั้งนั้นแหละ ยังไงคะพี่ฉันไม่เข้าใจ ฉันถามถึงสิ่งที่พี่แนนกำลังจะสื่อ อะไรคือกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เมื่อก่อนนายไม่ใช่แบบนี้ ตั้งแต่เรื่องตอนนั้นนายก็เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนจนพี่สาวเขาอยู่ไม่ได้ ย้ายทั้งครอบครัวออกไปเลยล่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ เรื่องมันลับน่ะ เล่าไม่ได้ เอาเป็นว่าหล่อนน่ะทำตัวดีๆให้นายรักมากๆก็แล้วกัน หล่อนก็เห็นแล้วว่าตอนนายดีๆ ทุกคนก็อุ่นใจกันทั้งนั้น แต่ตอนที่นายร้าย ไล่เนี่ยก็เหมือนลุกเป็นไฟนั่นแหละ
หมายความว่ายังไงอะให้ฉันทำตัวดีๆเพื่ออะไรกัน แบบนี้ฉันต้องตามใจคุณเจ้านายแบบนี้ตลอดนะสิ เฮ้ย ฉันมาทำงานเป็นผู้จัดการนะ ไม่ใช่คนใช้ หรือคนตามใจเจ้านาย
โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ยบอกเลยค่ะ แอดเขินจนอัดไม่ไหว อัดเสียงไปเขินไปบิดไป มือก็สั่นไป เฮ้ย ฉันรักเขา ทำยังไงดีนะ อ่านไปแล้วเขินแบบนี้งานจะไปได้รุร่วงไหมเนี่ย คุณผู้ฟังเขินเหมือนแอดไหมคะ ลองเม้นคุยบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ